เขาถามว่าข้อไหนที่การกระทำใดที่ทำให้มีโอกาสได้รับอันตรายจากสึนามิมากที่สุด สึนามิก็คือคลื่นยักษ์ใช่ไหม สึนามิก็คือตัวนี้ก็คือคลื่นยักษ์เกิดจาก อะไรเอ่ย คลื่นยักษ์ โอ้ยกวนเขียนผิด คลื่นยักษ์แน่นอนเรารู้ว่าเกิดจากแผ่นดินไหวใต้ทะเลค่ะ แผ่นดินไหว ใต้ทะเล โอเคไหม แผ่นดินไหวใต้ทะเล เพราะฉะนั้นคลื่นยักษ์แน่นอนก็คือทำไงก็ได้ให้เราเจอคลื่นน้อยที่สุดหรือปลอดภัยจากคลื่นมากที่สุด ก็คือต้องขึ้นอยู่ที่สูงสูง อันเนี้ยชัวร์ ปลอดภัย ขึ้นอยู่ที่สูงสูงและแข็งแรง อันเนี้ยปลอดภัย คราวเนี้ยมีอยู่2ข้อ ถ้าเราไม่แน่ใจว่าการออกไปกลางทะเลเนี่ยมันจะช่วยได้ไหม เราก็ไปดูว่า ถ้าเราไม่แน่ใจนะ ข้อเนี้ยเราไม่ต้องไปแบบกังวลมันมากว่า เอ้ย มันได้หรือไม่ได้ หรือคิดหนัก ให้ไปดูช้อยข้ออื่นก่อน โอเคป่ะ ให้ไปดูช้อยข้ออื่นก่อนว่าช้อยข้ออื่นเขาว่ายังไงบ้าง ขึ้นอยู่ที่สูงช่วยได้ อยู่ที่สูงยิ่งแข็งแรงยิ่งช่วยได้ พอข้อ3เขาบอกว่าไปอยู่หลังก้อนหินขนาดใหญ่ ก้อนหินก็คืออยู่บนพื้น เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ปลอดภัยแน่นอน ได้รับ มีโอกาสได้รับอันตรายเยอะมากเนาะ สึนามิ ถ้าออกกลางทะเลลึก สึนามิก็คือเป็นคลื่นขนาดใหญ่ แต่ถ้าเราออกไปกลางทะเล มันก็จะไม่โดนคลื่นแบบคลื่นซัดฝั่ง ออกกลางทะเลลึกก็สามารถปลอดภัยจากสึนามิได้